คนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการลดน้ำหนักบางคนเข้าใจว่า เฮ้ยเนี่ยกินตัวนี้เขาเขียนว่าลดน้ำหนักมีหลายประเภทนะคะกดประสาทคือกดไม่ให้คุณหิวแล้วคุณจะรู้สึกปวดหัวอยากอาเจียนนั่นเขาเรียกว่ากดเอาไว้แต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงคือดักจับไปดูนะคะส่วนผสมมันจะมีพวกถั่วขาวลองไปดูเนาะที่เป็นถ้าเขาจะทำเป็นแคปซูลเขาจะเอาพวกถั่วขาวนะคะพวกนี้พวกอืดๆพวกนี้ค่ะนะคะเอาไว้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักส่วนใหญ่แต่ ถ้าคุณมีสมุนไพรที่เป็นฤทธิ์เย็นอยู่ด้วย มันจะทำให้การทำงานของพวกฤทธิ์ร้อนทำงานได้ดีขึ้นคุณเห็นหรือยัง เนี่ยทำยังไงก็จะไม่จับตัวกันเป็นก้อนไม่มีทางเลยคุณไปดูนะคือคุณมีสินค้าอยู่ในมือคุณลองทำดูเนี่ยพี่พรทำไม่มีทางก่อตัวเป็นก้อนเด็ดขาดเพราะมันพร้อมที่จะไหลออกไปพร้อมกัน พี่พรถึงบอกพวกคุณว่าการกินชาเนี่ย ทำไมสุขภาพถึงดีทำไมหยินหยางเท่ากันเพราะมันสามารถขับเอาของส่วนเกินออกไปได้แล้วหยินหยางเท่ากันอันนี้นะคะพิสูจน์มาแล้วนะคะแล้วพี่พรขอไม่อ้างว่าพิสูจน์มาจากตรงไหนเนาะเพราะมันแอบอ้างหรือว่ามันพูดไม่ได้นะคะแต่พี่พรทำให้ดูเห็นเพราะพี่พรไปทดสอบมาแล้วนะคะแล้วก็เอามาให้พวกเราเห็นคาตาเลยว่ามันเป็นเช่นนี้นะคะแล้วคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเคสนั้นเคสนี้เคสโน้นอาการดีนะคะทำไมคนนี้กินแล้วดีทำไมคนนี้หายจากเบาหวานนู่นนี่นั่นพี่พรจะไม่อ้างสรรพคุณนะคะพี่พรไม่เคยขายของแล้วอ้างสรรพคุณแต่พี่พรมาโชว์ผลลัพธ์พี่พรไม่เคยอ้างสรรพคุณว่าสินค้าพี่พรช่วยเรื่องอะไรบ้างแต่ที่คุณเห็นอยู่ทั่วไปส่วนใหญ่เป็นผลลัพธ์ทั้งหมดที่ลูกค้าหรือว่าคนกินเอามาโชว์เองเอามาแบ่งปันเองนะคะนี่แหละพี่พรก็เลยมาทำให้คุณเห็นว่าทำไมสินค้านพเก้าถึงขายดีแล้วตอบโจทย์ คนที่เลิกกินแล้วบอกไม่เห็นผลเพราะคุณไม่มีวินัยแล้วคุณเลิกกินเร็วไม่มีสมุนไพรตัวไหนนะคะที่กินภายใน5วัน10วันแล้วคุณดีอันนั้นแหละโฆษณาเกินจริงอันนั้นแหละคุณควรกินหรือเปล่าไปพิจารณาดูแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายคุณนะคะต้องการให้แข็งแรงต้องการเอาสารพิษออกต้องการจับอะไรที่มันอยู่ในร่างกายเราสะสมในร่างกายเราออกค่ะคุณต้องอดทนคำว่าอดทนนะคะคุณไม่ต้องกินตลอดชีวิตสมมุติวันนี้คุณต้องการเอาไขมันออกสัก5กิโลพี่พรยกตัวอย่างนะ ในช่วงระยะแรกๆกล้ามเนื้อนะคะมันจะมาแทนไขมันที่มันถูกขับออกสมมติว่าคุณกินอย่างเงี้ยเข้าไปอะค่ะ ไขมันคุณจะถูกขับออกเร็วมากสมมติว่าวันนี้คุณกินข้าวขาหมู3จาน แต่คุณกินชาสมุนไพรไป2เวลาคือเช้ากับเย็น มันไม่เหลือแล้วค่ะมันจะขับตัวที่เป็นไขมันไขมันดีมันเอาไว้แต่ไขมันเลวมันเอาออกทีนี้พอมันเอาออกปุ๊บอะร่างกายคุณอะไม่เคยเอามันออกสักทีแต่พอคุณมากินทุกวัน30วันคุณลองนึกภาพดิคุณเอามันออกทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวถ่ายเช้าเย็นหรือไม่ก็ถ่ายแค่ตอนเช้าปรากฏว่าร่างกายคุณมันไม่เคยผอมพอมันถูกเอาออกมันจะรู้สึกโหยคุณเข้าใจหรือยังร่างกายคุณมันขาดน้ำคุณจะรู้สึกโหยคอแห้งอยากกินข้าวหิวกระหาย คุณลองนึกถามใจคุณดูจริงๆ ถ้าคุณไม่รู้สึกต่อต้านนะคะคุณลองถามใจคุณดูว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่กระทันหันขนาดนั้นหรอกค่ะการลดน้ำหนักแต่คุณต้องรู้ว่าการที่คุณถูกขับอะไรออกไปบางอย่างร่างกายคุณต้องโหยแน่ๆอันนี้คือเรื่องจริงที่คุณควรรู้เพราะฉะนั้นพอคุณโหยปุ๊บจำไว้เลยนะคะน้ำ1 ถึง 2 แก้วสำคัญที่สุดสำหรับคนลดน้ำหนัก อ้างพี่อูดีกว่าไม่อ้างคนอื่นนะคะอ้างพี่อูกับเพื่อนพี่อูพี่อูกิน1 เดือนครึ่งกับแคปซูลและก็ชาชงแคปซูลเช้า2เย็น2ชาชง1แก้วก่อนนอนน้ำหนักลง4 กิโลภายใน1 เดือนครึ่งเพราะพี่อูกินน้ำเยอะมาก ตอนเช้าตื่นมากินน้ำ2แก้วกินแคปซูล2เม็ดกินน้ำ2แก้วคุณลองนึกดูนะแล้วเขาก็ไปเอาไขมันออกเขาขับถ่ายดีมากไขมันออกแล้วช่วงเช้าเขาจะไม่หิวข้าวเขาก็จะกินขนมปังหรือไม่ก็ กินนู่นนี่นิดหน่อยคือมันไม่หิวแต่เขามากินมื้อเที่ยงหนักนะคะเขาก็กินมื้อเที่ยงหนักพร้อมกับพี่พรก็คือเรากินเช้ากับเที่ยงพร้อมกันเวลาเดียวแต่เรากินหนัก เสร็จแล้วตอนเย็นเราก็กินอีกหนึ่งมื้อซึ่งเราก็ไม่ได้กินหนักมากตอนเย็นนะคะก็หมูกระทะ4ชุด5ชุดอะไรอย่างนี้ของเราไปนะคะสลับกันไปกับอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากินแบบเนี้ย เดือนครึ่งพี่อูลงไป4 กิโลเพราะอะไรมันไม่ได้แบบลดน้ำหนักแบบหิวโหยคุณเห็นหรือยังมันไม่ได้ทำให้คุณแบบว่าลดน้ำหนักแบบฮวบฮวบฮวบแต่มันทำให้คุณน่ะขับของเสียขับไขมันขับส่วนเกินเสร็จแล้วพอส่วนเกินไปมันหิวมันเริ่มรู้สึกหิวให้กินน้ำเพราะน้ำอะค่ะมันจะไปเติมเต็มมันจะไปเติมทำให้คุณอะรู้สึกแบบถึงคุณกินคุณก็กินได้น้อยคุณเข้าใจหรือยังนี่แหละคือกลไกที่ถูกต้องที่คุณควรรู้พี่พรไม่ได้แนะนำบอกคุณว่าลองกินน้ำมันดีแต่พี่พรบอกความจริงให้คุณรู้คุณอยากจะไปกินแบรนด์ไหนกินอะไรกินเลยแต่พี่พรก็แค่แนะนำคุณว่าคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วกลไกของร่างกายคุณและกลไกของการทำงานของสินค้าลดน้ำหนักเป็นยังไง บางคนบอกว่าไม่ชอบออก